อ่ะสวัสดีครับคุณผู้ชม ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ช.วัชรพลนะครับ วันนี้อยู่กับคุณปู่ครับ Kobelco SK สองร้อย Mark ทรี นะครับ อ่ะ วันนี้อยู่กับคุณปู่ครับตำนานเคยแรงในอดีตนะครับ ก็ค่อนข้างจะช้าครับคุณผู้ชม น่าจะควบ control ไม่ได้นะครับ สเปคของเขาคร่าวๆครับผู้ชม ใช้เป็น roller เจ็ดตัวครับ ด้านบนก็ ใช้เป็น roller เหมือน roller เหมือนกันครับอรองรับใบ track อีกทีหนึ่งนะฮะ รุ่นนี้จะไม่มี carrier นะครับ boom arm ก็ไม่มีเสริมสามแฉกครับผู้ชม แต่ว่าคันนี้เนี่ย boom arm มีปะมาด้วยนะครับ น้ำหนักตัวหรือว่าน้ำหนักปฏิบัติการครับอยู่ที่สิบแปดตัน ขนาดไซส์ของปุ้งกี่อยู่ที่ ศูนย์จุดแปด ครับผู้ชม ศูนย์จุดแปด ลูกบาศก์เมตรหรือว่า ศูนย์จุดแปด คิวนะครับ ก็ถ้าเป็นรถขุดในอดีตครับผู้ชม ประมาณยี่สิบกว่าปีสามสิบปีครับพิกัดสองร้อยก็จะอยู่ประมาณสิบแปดตันกันนะครับไม่ว่าจะเป็น ฮิตาชิ Kobelco หรือว่า โกมาสุครับ จะอยู่ประมาณสิบแปดตันกว่าสิบเก้าตันนะครับ อ่ะ ตามฝั่งนี้ก็ มันจะมีรอยปะด้วยนะครับผู้ชม ปะหรือเสริมหน้านี่ อ่ะ ใบแท็ก หลุดหมดแล้วครับผู้ชม ก็ แท็กฝั่งนี้นะครับฝั่งใกล้ตัวเราเนี่ย ก็ข้างบนมีอยู่แค่สองแผ่นเองครับสำหรับตัวใบแท็ก ก็ถือว่าทำได้ครับผู้ชมเดินได้อยู่เหมือนกันนะครับยังทำงานได้ อาศัยว่า ยืนนานๆนะครับไม่ค่อยได้เดิน ถ่ายคุณปู่แบบนี้ถ่ายสบายครับกล้องผมไม่กระตุกเลย แต่ถ้าถ่ายรุ่นใหม่ๆเร็วๆเนี่ยครับผู้ชมกล้องจับไม่ทันนะครับ สะดุดมาก อ่ะ เรียบร้อยครับ พื้นข้างล่างค่อนข้างจะแข็งครับผู้ชม คุณปู่เรานี่งัด แทบไม่เข้านะครับ อ่ะ ระหว่างที่รอรถดำครับต้องงัดรอนะครับ โอ้โหเจอแข็งนะผู้ชม แต่ว่าเครื่องไม่ค่อยโหลดนะผู้ชมเครื่องไม่โหลดเลยนะครับ เครื่องนี้ยัง ยังดีอยู่ครับคุณผู้ชม อ่ะ ขอบคุณทางทีมงานนะครับที่อนุญาตหรือว่าเอื้อเฟื้อ ให้ทางช.วัชรพลเข้ามาถ่ายทำคลิปได้นะครับ เจอทีมงานใจดีๆก็แบบนี้แหละครับผู้ชม จะได้มีคลิปไปฝาก เอฟ ซี กันนะฮะ โอ้ แดดค่อนข้างจะร้อนครับตอนนี้ โอ้ คือเอาคนโปรมาทรมานแต่เนาะนี่เนาะ ดินข้างหน้านี่จะเป็น เป็นประเภทเหมือนดินทรายครับผู้ชม เป็นดินทรายแต่ว่าข้างล่างนี่ไม่รู้เป็นดินอะไรครับค่อนข้างจะแข็งเหมือนกัน โอ้ เครื่องยนต์ยังถือว่าแรงยังถือว่าโอเคครับผู้ชม อ่ะ เออเดี๋ยวพาผู้ชมไปดู ใบแทร็กใกล้ๆแล้วกันนะฮะ โอ้ ซีลกระบอกมีเยิ้ม นะฮะ สภาพคนปู่เรา อ่ะขนาดปุกกี้ครับ ศูนย์จุดแปด อ่ะ นู่นนะฮะเอาละครับ หนึ่งร้อยสี่สิบ อ่ะรับชมกันต่อคลิปหน้า อี พี หน้าผู้ชม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องชอวัชรพลด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมเองก็ ต้องขอลาผู้ชมไปก่อนแล้วครับ ลาแล้วครับ